ขอบคุณค่ะ
วางเรียงกันก่อนแม่แล้วถ่ายรูป
เออ อันนี้หนุ่มๆนะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
น้องงาว น้องเตอร์แล้วก็น้องแจ๊ค
เดี๋ยวจะวาง
จับค่ะ จับแยกกันไปเลย แจกกันไปค่ะ
เอลลี่หิวแล้ว
แจกกันค่ะ อ่ะ แจกกันไป นี่เชียร์เอาเชียร์กับง้าวหน่อย
เชียร์นี่คือสู้
ออยเชียร์ค่ะเชียร์กับง้าวหน่อย
นะครับ
อ่ะเอ้ยอ่ะแจ็คจ๋าแจ็ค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 เชียร์
นี่ไป
ต
สู้
ี
สู้เขานะสู้เขานะ
สู้
สู้เขานะ
สู้คนนะ คน ไอ้ไหวฮัลโหล อ้าวไม่มีใครเล่นกับกูเลย ดุกดิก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 
วันนี้ตีมอะไรพี่ต้นอ้อ
วันนี้เป็นธีมครอบครัวหมีค่ะ
ครอบครัวหมีนี่
ใช่ อันนี้นมค่ะ อันนี้ไม่ใช่หมี
อ๋อ นี่ใส่
วันนี้ธีมครอบครัวหมีนะคะ ครอบครัวเราก็จะมีน้องแจ็ค น้องง้าว น้องเตอร์ น้องลี่ น้องออย น้องหมวย แล้วก็ น้องใหญ่ค่ะ
วันนี้ก็มา Happy Birthday นะจ๊ะ วันเกิดพี่ต้นอ้อนะจ๊ะ
จริงๆแล้วมันอยู่อีก2 วัน แต่นะเราอยากจัดก่อนนะคะน้องๆจะได้มากันได้ครบนะคะ
อืม แต่
จริงๆพี่เกิดวันที่6นะ
อ่าก็ Happy Birthday ล่วงหน้านะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเขาก็แบบนี่ welcome drink
Welcome drink Welcome drink
อาก
ไอ้ขอมีความสุขมากๆนะคะ
ู อวยพรใคร <laughs> โอเค
อวยพรตัวเอง
อะไรพี่
เดี๋ยวเรากินตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา move ไปที่อื่นกันเลยนะคะติดตามได้นะคะ
ใช่ ไม่ชนเหรอ Welcome drink ค่ะ
Welcome to Thailand เย้
เย้ <laughs> อะไรอ่ะ
พอแล้วค่ะ เราน่าจะไปนั่งคณะตลก อ้าวพอเหรอ
เออ
พอแล้ว
กินได้ไหม
โอ้ยอย่าบอกนะว่าแหละ
อ๋อดูอยากเล่นอยากเล่น
ขอท่าฟิตเฟียสักทีทีคะแต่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  แต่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 เอออย่าไปกดของเขาละแต่แต่เออเออ แต่แต่นี่แต่เอ้ยเบามาก
เนี่ยแต่มันก็เฟดออกสวยมาก
เฮ้ยดูท่ายืนย กุ้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห
มันตะมุตะมีอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่ยืนย่างกุ้งใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยืนย่างกุ้งอ่ะโอ้โหเสยโอ้โห
โอ้โห เอ้ยเอ้ย กูละหมั่นไส้
ก่อนนะ มาแล้วจ้า อืม
อืม อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกปิ้งนะอร่อย อร่อย พอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้โห ดูกางเกงคนนี้นะคะ ดูกางเกงของเขานะคะ ดูความกางเกงของเขานะ เป็นไงบ้างคะ
เขา
อร่อยไหมคะ
ฝามันไม่เปิดอ่ะ
น่ะ
เขาฝาต้องฝาไม่เปิดอ่ะ
อะไรนะ
ฝามันไม่เปิด
แล้วทำไง
แล้วกูจะกินไงอ่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยหมูหล่น
นี่กุ้งนี่
หมูหล่นค่ะหมูหล่น
ให้คน เด็กยุทธยามาย่างให้เลยเนี่ย
เออ
เด็ก แล้วติดตามได้เลยนะ มันไม่ได้มีอย่างนั้นอย่างเดียวนะมันมีอย่างอื่นด้วยนะ เห็นเป็นเกียร์มันจะมี ใครจะไปดูวะ
มาจากหอก
มีแหละ
โอ้โห
มีอยู่แล้ว
โอ้ยดูดิ มีเจ้าของอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุดทำไมอะมุดที่อ้อยทำไมอะ
วิ่งมาอย่างกับลักกั้น
เออ
ตัวใหญ่นั่งลงนั่งลงนั่ง
มาจากไหนอะ มาจากไหนอะ
มึงอย่าดันผมนะ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ อันนี้หมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเขาเรียกอะไรนะ เขาตะเกียบตอนกลางคืน
เจ๊เดี๋ยวมันขย้ำนะ
เออ
ถ้าเขาไม่เกิดความเครียดเขาจะไม่ทำร้ายใคร
ดูภาพก่อนน่ารัก เอาหมายทีหมายที
หมานี่ก็ช่างรู้จริง
เอ้ยน่ารักอ่ะ
พอกันแต่ว่าเดอะปั๊มนุ่มกว่า นุ่มเข้มข้น
อุ้ยแต่มันแพงเกินเอาแค่นี้ก็พอ
กดพี่กดกิ่งข้างหน้า มันมี
โอ้โห
ไม่จริง
หมวยคืน5 บาท
จัดไปจัดไป
เหมือนที่ออกมา
แล้วหนึ่งแก้ว
กินแล้วเป็นไง
โอ้โห
กินไวน์แล้วเป็นไง
โอ้โห
โม่20 40
โอ้โห
กินแล้วไวน์
โอ้ย
ไวน์แปลว่า
อย่า ร้องตั้งแต่ยังไม่กิน
ได้กินก็เมาแล้ว
โอ้โหย
มันไม่ค่อยกินเหล้าอยู่ไว้เดี๋ยวก็เมา
เอ้ยอย่าอ้วกใส่
เอ้ย เอาให้หมดดิ
ไอ้ที่ซื้อ
เฮ้ยเหลืออีกหน่อย
ซื้อไม่ให้มันย้อน
เกือบจะย้อน
มันย้อนมันตี
นั่นไงว่าแล้ว ซื้อนี่ซื้อไม่ให้มันย้อนใช่ไหม
มันแรงมากมันแบบมันคล้าย
มันแอบไปไง
เยี่ยมมาก
เหี้ยมาก
ล้างคอ
ๆโอ้โหเดี๋ยวผมตีสี่ขึ้นมา
อย่าอ้วกนะ อย่าอ้วกนะ อย่าอ้วกนะ
ถูก
เอออันนี้ดี อันนี้ดี ดีกว่าเมื่อกี้เยอะ
เจริญสุขเลยคราวนี้
อย่าอ้วกรถนะไม่อ้วกอันนี้
สภาพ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 
ชนชน
พอสอพอสอโอ้ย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 
เดี๋ยวกูชวนกับน้องหน่อย
โอ้ย
โง่คืนแล้ว
บอกเลยนะว่าทำอะไร
ที่บอกว่าเกือบโง่
เจ๊กูไม่ได้เลย
ตี 6มาเมื่อกี้
เจ๊นิ่งมากเลยอะ
ขนาดเข้มเข้มเลยเว้ย
ขนาดชงผิดนะเนี่ยชงผิดสูตร
โง่เจ็บเหมือนกันแต่เรา
ช่วงพิสูจน์ทำไมเจ๊กูไม่ได้เจ๊กูนิ่งมาก
เออเจ๊กูนิ่งมากเลย
ไม่มีบอกว่าเหล้าเยอะ
35
ขณะนี้นะคะ เวลา อุ้ย มีคนอ้วกอยู่ในห้องน้ำนะคะ ส่วนเราอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอตั้งหลักแป๊บนึง ขอตั้งหลักแป๊บนึงนะคะ มีคนอ้วกอยู่ในห้องน้ำด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขณะนี้เวลาตี 2นะคะ ตี 2กับตี 3นะคะ เราไม่ได้เมานะคะ
อ่ะมาก
ไหวเปล่า ไหวเปล่า